เลียใหญ่ <laughs> ไม่ให้จับไม่ให้จับ น้องเลียใหญ่เลยสกปรกอย่านะสกปรกสกปรก <laughs> จับตรงไหนไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> นู้นขาฝั่งนู้นขาฝั่งนู้น <laughs> พยายาม พยายามกันนะ เอาเอาเอา โอ้ นึกมองกล้องด้วย เอาเอาเอา จับตูดจับตูด <laughs> มันสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย <laughs> กล้องยังไม่เว้นเลย ตูดตูดไปแล้ว
เล็กๆหนังสือที่เกี่ยวกับโลกของเรา อันนี้
มูจิ ปลอกคอหลวมไปไหมลูก ปลอกคอน้องหลวมไป
แม็กม่ากำลังเซลฟี่อยู่
อืม
โอ้ย เราก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ทำไมมันหล่อขนาดนี้โอ้ แม่กระดิกหูหน่อย โอ้ เฮ้ยเงยหน้าดู ความหล่อของเหนียงเราซะหน่อย เฮ้ย โอ้ เจ็บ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  โอ้เราก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ กระดิกหูโชว์ โอ้ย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 ฟินเว้ยโอ้ยฟินฟินโอ้ฟิน ฟิน ฟิน โอ้ย เฮ้ยทำไมกล้องมันใกล้ขึ้นวะเนี่ยโอ้เห็นความหล่อเราชัดกว่าเดิมอีกนะเนี่ยโอ้
โลกก็ได้เหนือก็ได้ห้องใต้ก็ได้นะแล้วแต่จะจับตัว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พอดีหลานผมอายุขวบหนึ่ง
หลานขวบหนึ่งพอดี
ใช่ใช่
นี่ ของพี่อะตอบ
ครับ มา
นี่ไม่ได้อันแรกนะเนี่ยเบอร์4นะ เอาไว้ร้านขายของ
ไป ไป
ใกล้เคียงที่สุดแล้วอันนี้
ไป
เอาไว้ร้านขายของมันคือ
ไป ไป
นะคะ
อันนี้ขายแล้วขายแล้ว
ไป
ขาย
คุณจตุรงค์จะได้ของรางวัลอะไรกลับบ้านช่วงหน้ารู้กัน